ลำปางโต๊ะจีนวันนี้มาจัดงานที่ไทยวัสดุนะครับ ก็เป็นงานเกี่ยวกับงานโชว์รถนะครับ เป็นรถบรรทุกนะครับรถแบ็คโฮนะฮะแล้วก็รถ หลาย ๆ อย่างครับรถขุดนะครับ ก็ลองดูบรรยากาศในงานนะครับ อ้าว นี่ครับป้าย ครับ ดูบรรยากาศในงาน ก็ท่านไหนสนใจเรื่องรถบรรทุกนะครับ หรือว่ารถ ตระกูลแทรกเตอร์ทั้งหลายนะครับ ก็มาดูได้นะครับเนี่ยรถเครื่องจักรหนักนะครับ อันนี้ก็เป็นพริตตี้ของเรานะ สวยมากเลยนะ นี่ครับ เป็นไงครับดูใกล้เลยนะ สวยไหมครับ สวยมากเลยครับ ดูรถดีกว่านะครับ <laughs> นี่นะครับ อันนี้แขกก็เริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะครับ ก็วันนี้มาจัดที่ไทยวัสดุนะครับ โอเคนะครับ ถ้ามีโอกาสเจอกันใหม่นะครับ อย่าลืมนะครับนึกถึงมืออาชีพ นึกถึงลำปางโต๊ะจีนนะครับขอบคุณมากครับ